Padara gid lagi si Binoy. Padara gid lagi sa video ka.
สุดยอดครับเมืองมะนิลานะครับ ตลาดปลา seafood นะฮะมีทุกอย่างครับกุ้งหอยปูปลาครบเซตที่นี่ครับ มะนิลา Philippines
Wala, wala. Sinabihan
2 kilo, ah.
Tulungan na naman kanina, sinabihan na ako, kukuha pa kayo ng lobster, hindi.
佢話佢攞咗，佢而家喺邊啊？
Ayaw niya eh. Natanong kanina yung ano, sabi niya kahapon,
金龍啊，阻住呢度等緊佢嘅。佢話。Asaan mama lagi na magkuha lobster ng ano man? Meron, kinuha na ng Xiaomi, kinuha na naman sa Xiaomi, wala siya kinuha na lobster, nandiyan pa yung lobster daw. Asan siya na bayad? Ah, ano mang misigo niya? Ano pangalan? Jerry ba? O anong pangalan? Ano sabi mo kay Alex, bakit
นี่เป็นกั้งนะฮะกั้งที่อยู่ในขวดแบบนี้ครับ
Ah, punta siya dito, andyan siya sa Wayen, okay?
อันนี้ปลาอะไรไม่ทราบครับ มันเป็นปลาตัวประหลาดนะฮะ คนญี่ปุ่นก็กินนะครับปลานี้ครับแต่คนไทยไม่อยากจะกินนะครับ ที่บางเบิดผมเคยเห็นนะครับที่ในทะเลนะฮะมันจะมีแต่เขาจะตีตีแล้วก็โยนทิ้งนะพวกนี้นะฮะเขาไม่กินกันครับ
Kanina, dumating ko na wala na sabi niya umalis si Alex.
10.
Sinabi na lang kinuha ng LOBSTER yung driver ko. Sabi wala. Wala nang kinuha limang LOBSTER.
Wala, resibo ang hinahanap. Resibo yung pagdating. Hinahanap, sabi ko, kung wala ng LOBSTER, hindi. Kaya resibo lang hanapin niya ito yung shell.
Resibo ng shell, nahanap niya.
Nahanap.
Resibo ng shell,
Oh. Lakas ah. Hindi, bigay mo lang.
Bakit si Mantis hindi kinuha?
Wala, wala sinabi.
Sabi ko nga, may kukunin pa kayo na
Babae sana.
Wala na. Sabi ko, eh, nagpa-reserve kayo dito si ma'am mo ng ano, wala daw. Eh, hindi nyo kami masisisi kasi kung tauhan nyo na yung
Wala, sisisi, nagagalit mo daw. Hindi, ano na kaya? 3 kilo. Ano? Tuwahe, tatlo.
Padara gila kasi Bino. Natanya. Padara gila sa video mag.
สุดยอดครับเมืองมะนิลานะครับ ตลาดปลา seafood นะฮะมีทุกอย่างครับกุ้งหอยปูปลาครบเซตที่นี่ครับมะนิลา Philippines ครับมาดูคนจีนฝั่งนี้บ้างครับโอ้โหแห่กันมาพวกคณะทัวร์นะครับก็มาซื้อกันนะครับ คนจีนนี้กำลังซื้อไม่อั้นนะครับขอบอกนะฮะโอ้โห นี่ครับทัวร์จีนมาลงแล้วก็ กินไม่อั้นครับ โอ้โหมาดูวิธีมัดนะฮะ
Ito na lang mapaliwanag ko sa'yo. Mag-check ka muna sa iba bago ka magsabi ng mga ganun presyo mataas. Check mo muna. Wala ka makita yan, dito din tatakbo yan lahat. Check mo lang. Ay. Sige, check mo. Wala ka makita dito din tatakbo. Tatlo, apat, lima. Mapapalabigay sa'yo. Alam mo mga ito na sa akin. Kung muna tayo sa presyo, pwede ibigay sa'yo.
ร้านนี้จะเป็นร้านปูดำซะมากกว่านะนี่ครับ เต็มเลยฮะ
Lamot ka pa tayo sa balay. Ano? Walang ano, walang dito. Wala tayo stock ko.
นี่เป็นกุ้งเป็นนะฮะโอ้โห
Patay, wala na. Ang filter, dala mo ng filter, no? Ito kilo boy.
โลละ550นะครับก็เท่าประมาณ400นะฮะ ถ้าเป็นเงินไทยนะครับ400 บาทนะครับสำหรับกุ้งที่เห็นนี่ฮะ
Ito lang, mama.
Ano? Oh, malalaki oh. Ganyan kalaki bibigay ko sa'yo. Tingnan mo kanina kung gaano kalaki.
กุ้งลายเสือตัวใหญ่มากครับ
Doon na lang, mura doon. Tingnan mo baka bigyan kami. Lang, antay lang.
โอ้เสียดายโฟกัสครับแหมโฟกัสโดนอันนี้ฮะ Ocean Fresh Marine Products นะฮะ น่าจะเป็นตลาด seafood ใหญ่ของมะนิลานะฮะนี่ครับ อ๋อนี่ลูกค้าสั่งแล้วนะเป็นกั้งนะฮะ นี่ครับรถที่เขาเป็นร้านอาหารนะเขาจะมารับ ของสดที่นี่นะฮะฮ่องกง seafood restaurant อย่างนี้ฮะเขามารับที่ตลาดปลาที่นี่นะฮะ และนี่คือ ร้านหรือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับเป็น Ocean Fresh Marine Product นะฮะซึ่งส่งตามร้านอาหารต่างๆนะครับเนี่ย ก็ข้างในจะมีเยอะแยะหมดเลยครับ โอ้ นี่เอามาเป็นลังๆเลยฮะ มีอะไรอยู่ข้างในครับ กั้งนะส่วนใหญ่เป็นกั้งนะครับ กั้งลายนี้ ที่เมืองไทยไม่ค่อยมีนะฮะที่มะริดก็ไม่ค่อยมีครับเป็นกั้งลายเสือครับ โอ้หอยครับ หอยเชลล์ อ๋อเขามาส่งอีกทีนึงนะฮะนี่ครับหอยอะไรไม่ทราบครับ ถุงเบลอเลยฮะ นี่ครับเป็นอาหารทะเลนั่นแหละฮะอยู่ในกล่องนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเอามาจากไหนเหมือนกันนะฮะอาจจะเอามาจากตามเกาะอะไรต่างๆนะครับ แล้วมาส่งที่ เอเจนต์ใหญ่ที่นี่ฮะนี่ครับมีออกซิเจนด้วยนะครับ โอ้ lobster ครับตัวใหญ่มากครับ โอ้ยตัวมันเป็นห่อกระดาษมาดูครับ โอ้ย ตัวใหญ่ๆป่านนั้นนี่ครับนี่คือโอ้นี่ครับอันนี้ปลาเก๋านะฮะ นี่ครับ lobster ฮะ โอเคนี่ครับ โอ้โห โอ้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าปลาเก๋า เยอะแยะมากมายเลยครับ ปลาเก๋านะฮะ ใส่ลังแบบนี้มานะฮะนี่ครับเปิดดูกันครับ อันนี้เขาไม่ได้เปิดให้ผมดูนะฮะเป็นการทำงานปกติของเขานะครับ นี่ฮะ เป็นการทำงานปกตินะครับนี่ครับปลาเก๋าฮะ ปลาเก๋าล้วนๆเลย กุ้ง lobster นะกุ้งมังกร เป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ว่า ของเยอะมากครับเขาเรียกว่าของนะฮะคือสินค้าอาหารทะเลของเยอะมากครับ โอ้โห นี่ครับ จะออกซิเจนมานะฮะนี่ครับปลาก็ยังสดนะครับไม่ตายครับพอมาถึงแล้วก็ จะโอ้โหนี่ครับ lobster ใหญ่มากครับ ข้างในฮะกล้องมองเห็นหรือเปล่านะฮะ lobster นะฮะ ทางนั้นเลยครับ lobster นะฮะโอ้ lobster ครับ มาสน็อกมานะฮะเหมือนที่มาริดครับที่เขาจะห่อหนังสือพิมพ์มานะฮะแล้วก็ มันยังเป็นอยู่เลยนะครับโอ้โหยังเป็นอยู่นะฮะ แล้วเขาจะใส่ไปในตู้นะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีครับ ชั่งกิโลแบบนี้หมดเลยนะฮะเป็นกิโลแบบถ่วงนะฮะถ่วงลงพื้นนะครับ โอ้ใหญ่มากครับ เยอะมากเลยฮะ นี่เป็นปลาเก๋า ปลาเก๋าปลาทะเลปลาแดงปลาอะไรพวกนี้ครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเศรษฐกิจคือเป็นปลาที่ว่า เป็นปลาทำเงินนะฮะเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็น lobster นะ
Okay, wala zero.
B. Kailangan wala sasama? Wala sasama?
ยอดครับตลาดกุ้งมังกร ตลาดปลามะนิลา Philippines lobster thank you กุ้งแดงคล้ายๆกุ้งลายเสือนะครับสุดยอดครับ อันนี้ lobster นะครับโอ้โห มีเยอะมากครับที่มะนิลาครับ ซูโน่ ซูโน่คืออะไรเอ่ย ปลาเก๋าฮะ Stonefish ปลาหิน Stonefish อะไรเอ่ยน่าจะเป็นไอ้นี่เปล่าครับ โอ้โหคล้ายๆกับ ตัวปลาไหลสายฟ้านะฮะ
1 kilo.